มาแล้วเด้อครับ ISUZU D-MAX นะครับ ตัว Blue Power ปี 2020 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 พร้อมประหยัด มาและเด้อ มาและเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอายทุกคนนะครับผม มาแล้วเด้อครับ ISUZU D-MAX นะครับ ตัว Blue Power ปี 2020 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 พร้อมประหยัดน้ำมันขนาดพ่อแม่เอ้ยนะ มาแล้วมาแล้วงามอีหลีนะครับ ผมมาแนะนำให้นะฮะข้างหน้านะครับ ชุดแต่งของเขาออกมาแล้วเป็น TE ขอบ 18 ยางก็ให้ใหม่นะครับ ปีนี้เลยนะยางปีนี้เลยเด้อนะ ตัวนี้มีท่อออกหน้าเพลาพร้อมนะครับ เสียงปิ้ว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 รับรองนะครับบ่เคยมี remap มานะครับ มาเบิ่งภายในกันนะครับ ภายในนะครับผม โอ้โหสะอาดเอี่ยมอ่องเลยครับพี่ โอ้ยแม่เอ้ย 2020 นะครับ สะอาดอีหลีแหละนะครับผม รถหากระใส่ไป 31,700 กิโลซ้ำนั่นเองนะครับ โอ้ซ้ำยืมไปใส่ละวะ เกียร์เป็นเกียร์ manual เด้อเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมไปเมืองภายใน ไปเมืองฝากระโปรงหน้านะครับ ผู้ใดเมืองรถบ่เป็นนะครับรถตัดต่อสวมซากพลิกคว่ำมาเมืองบ่เป็นเดี๋ยวโจ้พาเมืองนะจ๊ะเปิดฝากระโปรงขึ้นก็เป็นยังสี่เลยครับผมโอ้ยงามอีหลีนะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
น็อตทุกจุดบ่มีรอยแม่กระแจเลยแม่เอ้ยนะครับบ่มีห้อยสมบำรุงเลยนะ สีเดิมสุดๆนะครับ หน้าแผ่นเพจกันเรียบตึง เครื่องเดินกันนิ่งนะครับ โอ้ย รับประกันให้อีกนะ รับประกันเครื่อง รับประกันเกียร์ รับประกันกล้อง ECU ให้ 6 ปี 60,000 โลนะครับ มีโปรซอยผ่อนอีก สูงสุดถึง 3 ปีนะจ๊ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบฟรีรถงามๆจังซี่นะครับ
มันยอดมาก
มาหาที่นี่เลย เต้นพอสมใจออโต้เดี๋ยวโจจัดให้จ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ